นี่คือเกม Werewolf นะครับผมที่เป็น Werewolf ที่แปลกกว่าปกตินะครับ เพราะ Werewolf ที่เราเล่นในรอบนี้ไม่มี seer ไม่มี game master มีเพียงแค่หมาป่า ชาวบ้านและบอดี้การ์ดครับ คือไม่มีอะไรเลยเอาง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นมินิเกมที่ VVF คิดขึ้นมาก็กระจอกกว่าที่ผมคิดนะทุกคนเนาะซึ่งวิธีการเล่นนะครับ ทุกคนจะกด dispenser เพื่อทำการสุ่มว่าตัวเองเป็น role อะไรนะครับผม แล้วเมื่อตอนคืนจะต้องทำการวิ่งเข้าไปในบ้านนะครับ และถ้าเกิดใครที่เป็น role บอดี้การ์ดจะต้องทำการนำบล็อกสีฟ้าไปตีในแท่งตีเหล็ก และเขียนชื่อคนที่ต้องการปกป้องไว้นะครับผม และถ้าเกิดใครเป็นหมาป่าก็ต้องเอาบล็อกสีแดงนะครับไปเปลี่ยนชื่อในแท่งตีเหล็กนะครับให้เป็นชื่อคนที่เราต้องการจะฆ่านะครับและหลังจากนั้นตอนเช้าเราจะตื่นมาดูพร้อมกันนะครับว่าใครจะเป็นคนตายและใครจะเป็นคนที่โดนปกป้องนะครับแล้วค่อยทำการประชุมกันว่าใครกันแน่นะที่เป็นหมาป่าคลิปวันนี้จะเป็นยังไง มันจะปวดหัวและมึนแค่ไหนไปดูกันเลยครับ
มากูก่อนปึ๊บ
หมาป่า
อ่ะ
ไหนได้อะไรอ่ะนะ
บอกไม่บอก
ผมนะ
ได้อะไรพี่ได้อะไรอ่ะเฮ้ย
เออ
เอาว่าขอดูหน่อยนะ
<laughs>
โอ้ได้อยู่
เฮ้ยเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ
เฮ้ย
โอเค
ไม่มี reaction กันเลยเหรอไอ้สองคนนี้เอ้ย
เอ้ย
โอ้
เอ้ยแปลกๆนะไอ้ทีวีเงี้ยแปลกๆนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋
ทดสอบคนนี้ดิ
ยว
แปลกๆนะทีวีเปิดไมค์เปล่า
เราก่
เล่นกันเลยเหรอ
อนมืดก่อนมืดก่อนมืดก่อนมืดเราคุยกันก่อนมืด
อ่ะฮะครับผมว่าไงครับ
ว่าครับ
ครับ
มาครับ
แม่กูว่าไอเนี่ยไอสามคนด้านหลังเนี่ยมันดูเงียบนะเว้ยตอนมันเปิดอ่ะ
เอาเยี่ยก็ผิดอ่ะ
จริงครับจริงครับ
เออ
เยี่ยก็ผิดเหรอเนี่ย
อืม
ผมก็ลุ้น
เฮ้ยพวกคุณ
ผมว่าจริง
ไงพี่มันก็ลุ้นไง
อาจจะเป็นก็ได้นะใครอาจเป็นก็ได้นะโอเค
เฮ้ย อาจจะก็ได้
มาเกมแรกไปจับจองเลยครับใครจองบ้านไหนจับจองครับจับจอง
ผมเอาบ้านหลังนู้น
ได้ครับ
บ้านตัวเอง
ครับผมเอาบ้าน
ได้ครับ
หลังนี้ครับหลังนี้ครับ
หลังนู้นครับไปแล้ว
หลังนี้ครับหลังนี้ครับ
โอเคครับเข้าบ้านตัวเองครับเข้าบ้านตัวเองครับ
มาปีกวิเวกหน่อยแล้วกัน
โอเค เดี๋ยวผมจะทำการ time day นะทุกคน time set night ปึ๊บ
วิ
อุ้ยมืดแล้วว่ะ
ตกกลางคืนแล้วใครที่ได้เป็นหมาป่า
นอนด้วยว่ะ
อ้าว
คุณอย่าลืมเขียนชื่อนะครับ
ฝนตกด้วย
ฝนตกด้วย
เขียนชื่อเข้าไปเขียนชื่อเข้าไป เขียนชื่อตัวเองเขียนชื่อใครก็ได้ที่คุณอยากจะฆ่าแล้วก็โยนลงไปในท่อส่งในบ้านของคุณนะครับ เฮ้ยทุกคน
เอ้ยเสร็จยังเอ้ย
อันนี้กติกาอีกข้อหนึ่งนะ กติกาอีกข้อหนึ่งนะอยู่ในบ้านห้ามเดินเดี๋ยวมันดูชื่ออยู่ในบ้านห้ามเดินส่วนใครที่อยากจะป้องกันอย่าลืมนะว่าเขียนชื่อคนที่คุณอยากจะป้องกันเอา
ได้ครับ
เสร็จยังครับเสร็จยังครับ
ไปชื่อคุณก็ได้หรือไม่ใช่ชื่อคุณก็ได้
เสร็จแล้วครับ
ผมมีเวลา10วิ 5 4
ช่วยผมหน่อยนะครับพี่
เฮ้ย
3 2
ช่วยผมหน่อยนะครับพี่
เดี๋ยวพี่ป้องกันน้องเองนะน้อง
1 Time set day บึบ
เฮ้ยฝนตกด้วยอ่ะ
เช้าแล้ว
ฝนตกด้วย
อุ้ย
อุ้ยวันนี้ฝนตกไอ้มอนปิดฝน
แย่แล้วอ่ะ
โอเค
ไอ้มอนปิดฝน
ฝนตกแบบนี้
ปิดแล้วปิดแล้ว
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นแน่เลย
อย่าเพิ่งไปเปิดนะเพราะว่ามันต้องรอให้กล่องมันเดินทางอยู่
เฮ้ย
อ๋อ
ทำไมมันมีเนื้อกระต่ายด้วยวะ
โอเค ไอ้เด็ก
เฮ้ยมาจาก
เฮ้ย
กระต่าย
ไหนวะ
เดี๋ยว
สวัสดีตอนเช้าครับสวัสดีตอนเช้า
ไอ้นั่นออกมาช้าจังอะ
เฮ้ย
เขียนอะไร
นะครับ
เฮ้
อยู่ปะเนี่ยออกมาช้า
ย
เอ้ยแสดงว่าเมื่อคืนนี่ไปทำอะไรมานะ
เมื่อคืนผมนั่งเล่น Roblox ทั้งคืน
เฮ้ย
แหม
เลยครับผมไม่ได้
แก่ๆอย่างนี้
ใช่หรอเล่
แม่
มีหนวดอย่างนี้
นแบบอะไรครับ Roblox อะ
ทำอะไรครับเนี่ย
ผมเล่น map 99 Day ครับ
โอ้โห
โอ้ยแบบนี้ตัวร้าย
โอ้รู้เรื่องครับ
โอ้โห
แน่นอน
เล่นไปทั้งหมดกี่วันครับ
1,000 วันครับผม
โอ้โหทำ
ยี
โอ้พันวันเลย
อะไรอ่ะ โอ้ยปวดหัวเลยว่ะ
โอเคทุกคนมาอย่าเพิ่งเปิดกล่องนะเดี๋ยวรวมตัวก่อนเดี๋ยวเปิดพร้อมกัน
ได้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 
ครับผมครับ
ครับผม
เอา
ผม
คือกูก็ไม่รู้ว่ามันท่อส่งมันจะเดินทางเร็วแค่ไหนนะแต่กู test แล้วทุกบ้านมันเชื่อมกัน
โอเค
กูจะนับถอยหลังนะ
แน่ใจนะ
ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้น
3อันนี้สีแดงคือคนที่ตาย
อ่า
สี
แน่ใจนะว่ามันส่งมาถึงอ่ะ
ฟ้าคือคนที่ปกป้อง 3 2คลิกได้
เอา เอาเอ้ยขอบคุณมากเลยครับพี่โอ้โห
เฮ้ย โอ้ ย
โอ้โหย
ไม่รู้เป็นใครแต่ขอบคุณมากเลยคร
เฮ้ยมีคนช่วยทัำ
บขอบคุณครับโอ้โห
แล้วทำไมคนตายชื่อเวฟ
ตายไปแล้ว
อ่ะ
อ้าว
หายตัวไปแล้ว
หายตัวไปเลย
ไปเลย
ไปเลย
เรียบร้อยเลยอะไรอ่ะไม่มีอะไรเอ้า
ทีนี้
อะไรวะเนี่ย
<laughs> ไม่มีอะไร
พวกมึงอ่ะพวกมึงก็โหวตกันเองโหวตกันเองว่าแบบเฮ้ยวันนี้คืนนี้เราจะโหวตใครไหมหรือว่าจะไม่โหวตหรืออะไรพวกมึงคุย
เอ้ย
เอา
กันเองเลยกูไม่เกี่ยวละ
โอเคเอาจริงคนตาย
เอาไงดีวะ
พี่เวฟเลยเหรอ
เอาจริงคนตายไปมันก็ไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่คือเนี่ย
ยังไงดีอะ
ไม่พวกมึงฟังกูก่อนพวกมึงฟังกูก่อน
เอ้ย
อันนี้กูฝากไปถึงหมาป่านะกูไม่รู้ว่าใครเป็นนะ
อ่า
มึงให้คลิปกูมีเหี้ยอะไรบ้างไอ้สัตว์มึงให้คลิป
<laughs>
ลอยเนี่ยนะ
<laughs>
เฮ้ย
เหี้ย
เขาเขียนว่าเวฟด้วย
ผมว่าคนตายวันนี้ก็ดูไม่มีอะไรอ่ะมัน
เวฟเหรอ เอาหายไปแล้ว
พี่เอกเป็นไรอ่ะเออ
พี่เสนอสองคน
ทำไมวะเสนอ
ระหว่างไอ
เฮ้ยเดี๋
ใคร
มอนกับไอไทม์
ยวห้ามเฉลยด้วยนะว่าตัวเองเป็นใคร
เออเออเออโอเคโอเค
เออเนาะ
ได้ครับ
ได้ครับ
พี่เสนอสองคนไอมอนกับไอไทม์เพราะว่า
ทำไมพี่ถึงสงสัยผมวะ
สอง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าสองคนเมื่อคืนมันพูดอยู่สองคนอะที่เหลือเราเงียบหมดเลย
อ้าว
ผมว่าคนไม่แต่ประเด็นหลักผมว่า
เป็นกันไป
เออว่ะ
คนเงียบอันตรายกว่านะคือแบบว่าผมเป็นปิงกำลังดูดคลิปพี่เวฟอัดไปด้วยไง
อ่าเอางี้ ประเด็นอะ
เฮ้ย
คือ
มัน
<laughs>
อ่า
ต้องโทษกันละตอนนี้
ผมอะเข้าใจไว้เวลาอัดคลิปอะว่ามันไม่ควรเงียบอะ
เออเข้าใจแต่
<laughs> เออนั่นแหละมันก็เลยต้องแบบพูดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนี่แต่ว่า
อ๋อ
เออ
เฮ้ย
เมื่อคืนนี้พี่
เอาไงดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณบอกว่าอุ้ยเสร็จแล้วนะครับ
เฮ้ยทีวี
แปลว่าคุณทำอะไรสักอย่างไงพวกผมไม่ได้ทำอะไรไงพวกผมชาวบ้าน
ฮะ ใคร ใครบอกเสร็จแล้ววะ
ใครอ่ะ
เอ้ยเรียบร้อยแล้วอ่ะเมื่อคืนเนี่ย
ผมว่าทีวี
ฮะมีด้วยเหรอใครวะ
ไม่มี พี่คิดไปเองนะเนี่ย
มี
อ๋อ อ๋อใครวะ
เอาผม
ใครวะ
ว่าพี่เอกดูแปลกๆว่ะ
เฮ้ย พี่เนี่ย
พี่เอก
คนด
จะใช่เหรอีวะ
พี่เอกคนดีเปล่า
คนดีแน่นอน
ไหนขอดูเอ้าไอ้เหี้ยบล็อกไปไหนหมดแล้ววะ
เขาพูดคำจา
เอาไป
เมื่อกี้
แปลกๆว่ะ
ไหนแล้วอ่ะ
อ้าวพี่เขาไปไหนนะ
เอางี้งั้นคืนนี้นอนก่อนไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาคิดอีกทีนึง
อ่าได้ครับได้
ได้
ชัวร์นะชัวร์นะไม่โหวตจริง
ชัวร์ครับ
เอ้ย
นะ
เฮ้ยแต่มันจะเสียราวไปฟรีรอบนึงเลยนะเว้ย
คนป้องกันก็ป้องกันดีๆนะ
เอาก็ยังเหลือ
ชัวร์นะ
ก็ถ้าเกิดบริการกันถูกก็ไม่โดนดิ
เอ้ยแต่ว่ารอบแรกเขาก็กันไม่ถูกแล้วอ่ะดิ
แต่ประเด็นน่ะบอดี้การ์ดอะ
บริการกันตัวเองหรือเปล่าวะ
ไม่บอดี้การ์ดเมื่อกี้กันพี่
กันตัวเองหรือเปล่าพี่บริการกันตัว
เออ
เออกันตัวเองหรือเปล่า
เอง
เออกันตัวเองเปล่า
ไม่
เออ
เอ้ยโห
ไม่
เอ้ย
คิดว่าผมจะกันตัวเองเหรอไม่มีทางหรอก
กันตัวเอง
อ่ะผม ไม่จะ
เปล่านะ
เออ
แยกย้ายดีกว่าคืนนี้
อ่าเอ้ยแต่
โอเคครับ
โอเคครับ
มันจะเสียราวหนึ่งฟรีๆเลยน
ไม่เป็นไรหรอก
พี่มันเสียไปคนหนึ่งเลยนะ
ะ
แค่เสียคน
เอาช่างมันเถอะ
ตอนกลางคืนหน่อย
คนเดียว
ไปครับตอนนี้
ครับเกมมาสเตอร์
ผมตาย
อ่าโอเค
ตอนกลางคืน
ครับผมเป็น
โอเค
หน่อยครับ
พิธีกรครับไปครับเข้าบ้านครับทุกท่าน
เอ้ย
เป็นพิธีกรแล้วอะ
เอาได้ครับ กู
คุณเป็นพิธีกรคุณ
เข้าบ้านแล้วห้ามเดินนะย้ำว่าห้ามเดินเพราะ
ครับ
ได้ครับ
ว่ามันจะสังเกตการเดินได้โอเคครับตอนนี้กำลังจะตอนกลางคืนนะครับ set night บึบ มืดแล้วนะครับทุกคนเข้านอนนะครับ ตอนนี้คุณมีเวลานะครับทุกคนเงียบนะให้กูพูดคนเดียวพอหมาป่าเจ้าจงเขียนแล้วก็ คนป้องกันเจ้าก็จงเขียนชื่อข้ามีเวลาให้เจ้าทั้งคืนโอ้โหพระอาทิตย์กำลังตกเลยว่ะบรรยากาศดูสวยมากลาลาลาโอเคผมจะเริ่มนับถอยหลังแล้วนะ9 8 7 6 5เฮ้ยอย่าขำดิ4
เออ
3 2 1โอเคอย่าเพิ่งออกจากบ้านนะอย่าเพิ่งออกจากบ้านนะ
ว่ารอบนี้ ก็รู้สึกแปลกๆว่ะ
ตอนนี้กำลังจะเช้าแล้วนะครับ
อะไรเนี่ย
เช้าแล้วครับผมออกจากบ้านได้ครับทุกท่าน
เฮ้ยมี
โอเคคร
อ๋อ
ชาวบ้านมา
ับ
สวัสดีครับ
ใหม่ มีชาวบ้านมาใหม่คนนึง
เออชาวบ้านมาใหม่แต่ไม่เคยเห็นตัวนะ
ไหนอะ
เออคืนที่ผมรู้สึกว่าผมจะตายยังไงก็ไม่รู้
ไหนอะ
ผมว่าผมพี่เอกตายว่ะกูว่า
หรอ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิด
ดูทรงแล้วเนี่ย
<laughs> ครับผมครับผม
นะ รอก่อนนะตอนนี้กล่องยังมาไม่ครบขาด
ได้ครับ อ๋อยังมาไม่ครบ
อ้าวอย่า
คนร้ายอยู่
มาไม่ครบ
โอ
โอเคผมจะนับถอยหลังนะ3
้
2 1
อุ้ย
โอ
เอ้า
้
ทีวีว่ะ
ทีวีตาย
โอ้ no ทีวี
ทำไมพี่เอกรอดอ่ะ
เอ๊ะ
ทีวี game mode 3 game mode 3เลยน้อง
อุ้ย
โอ
อ่ะ
้
โอเคแล้วทีนี้พวกเราเงียบ
ไม่นะ
กันพี่เอกเหรอเอ้ยแสดงว่า
เอก
ทำไมกันพี่เอกอะ
ว่านะ พี่เอก
ระดับพี่มันคนดีเนาะ
ผมว่า
ไม่น่าใช่นะ
เออผมว่าพี่เอกคนดีว่ะ
ไม่ผมว่า
จริง
พี่เอกไม่น่าจะคนดีว่ะพี่เอกน่าจะเป็นหมาป่า
เฮ้ย
ผมว่าพี่ม่อนว่ะ
แล้วบอดี้การ์ดจะป้องกันพี่ทำไม
ผมว่าพี่ม่อนว่ะ
ไม่ น่าคือมันจะเป็นกูได้ยังไงวะคือ กูเป็นปรสิตดูดคอนเทนต์อยู่เนี่ยไม่น่าใช่ไหม
พี่เอ้ยคุณก็ต้องทำให้เจ้าของช่องคนนั้นเขา
ผมจะทำให้เจ้าของเข้าตายคนแรกทำไมเดี๋ยวคุณลองพูดสิ
มาไงครับคอนเทนต์
อืม คอนเท
<laughs>
นต์
คอนเทนต์เออ
คือ พี่เอกพี่เป็น
เฮ้ย
ผมรู้แล้วพี่เป็นบริการดใช่ไหมผมว่าส่วนในไทม์เนี่ย
ไอ้เหี้ย
พี่ไม่ได้เป็นบอดี้การ์ด
หมาป่า
พี่เป็นคนดี
ใช่เหรอวะ
จริงปะเนี่ยพี่เอก
แต่พี่เอกอ่ะคนดีเว้ย
น่า
ไอ้ไทม์
รู้สึก
ใช่ไหมพี่
มึงมีปากมีเสียง
ว่าพี่เอกอ่ะคน
สองเสียงแล้ว
เลยดิไอ้ไทม์
ดี
พี่สองเสียงแล้วพี่สองเสียงแล้ว
เออพี่เอกอ่ะคนดี
ไม่เรา ต้องโหวตละคนหนึ่งตอนเนี้ย
อืมไม่งั้นจะเสียราวฟรี
เออ
แล้วเสียราวไปรอบนึงแล้วเนี่ย
แต่ยูโน่ไม่ค่อยพูดเลยเลย
โอ้ผมก็พูดอยู่เลยแต่
แบบไม่พูด
อืม ไอยูโน่แม่ง
ไม่ได้พูด
มันดูน่าสงสัยนะเว้ยเออ
มันดูน่าสงสัยนะมันดูแบบมันแบบอ่ะสมมติกูโบยพี่เอกมันจะโบยพี่เอกตาม
พวกมึง
ว่าพี่
พี่น่าสงสัย
ไม่ผม
ว่า
ตกลงกันไปนะไอ้ทีวีมาดูนี่กูยังไม่ได้ไปเฉลยนะไม่รู้นะว่าใครเป็นอ่ะแต่กูสงสัยคนนี้ไว้ทีวีมึงมาดูป้าย
ใส่พี่ม่อนคนเดียวตอนเนี้ย
คือประเด็นหลักอะไอยูโน่อะมัน
เนี่ยกูสงสัยคนเนี้ย
มึงเวลาแบบกูโบยพี่
อ๋อโอเคพี่
โอเค
เอกมึงก็โบยพี่เอกตามพี่เอกโบยกูมึงก็โบยกูตามมึงดูไหลไปตามน้ำอ่ะ
ไม่ ผมไม่ได้โบยพี่เอก ผมโบย
นกสอง
เออ
พี่ม่อน
หัวนกสองหัว
เออว่ะไอ้เหี้ยตอนที่กูฟังอยู่มันก็ใช่จริงๆว่ะ
มันดูไหลไปตามน้ำเรื่อยๆมันดูแบบเป็น
พี่ขอเสนอให้โหวตยูโน่
แต่ที่แน่อ่ะพี่เอกอ่ะไม่ได้เป็นแน่นอน
เออพี่ขอเสนอให้โหวตยูโน่ออกไปจากหมู่บ้านเอาหาย
อ่ะ
โหวตยูโน่
เอางั้นก็ได้อ่ะ
อย่าลืมนะถ้ารอบนี้โหวตแล้ว
แล้วเราจะโหวตยังไงวะ
ไม่ใช่หมาป่า หมาป่าก็ชนะเลยนะ
โอเค
มายูโน่
ขอเสนอเสียงยูโน่ครับ
ถ้าเกิดว่าคนป้องกันไม่ถูกอ่ะ
เอายูโน่เนี่ยแหละ
โหวตยูโน่
แพ้นะครับ
แล้วก็เราเอาบล็อกขึ้นมา
ผมว่าพี่ไทม์ว่ะเพราะว่าพี่ไทม์ผมว่า
บล็อกแดง
ไม่
พี่ไทม์
นี่เอามาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้นี่
เอา ฟัง ยุนใครพี่เอกโหวตใคร
พี่จะโหวตยูโน่ให้ตายออกจากหมู่บ้านเรา
ไอ้ไทม์โหวตใคร
ยูโน่
ไป
ม่อน
ยูโน่
ผมพี่ไทม์
โอเคยูโน่ขึ้นเขียงยูโน่ขึ้นเขียง
ไอ้เอ
ไปไป้
ยไม่เชื่อกู
ไป
เฮ้
เลย
ย
มาครับมาครับยืนดีๆนะครับเดี๋ยวไม่ตก
ไกเชื่อกูเลย
bye bye
ลาก่อน
<laughs> โอเคทุกคนฟังนะยูโน่เป็นตำแหน่งอะไร
ครับ
ชาวบ้านครับ
เอ้าเหรอ
ชิบหายแล้
อ้าวเหรอแย่
โอ
ว
จัง
เคยูโน่ game mode game mode เลย game mode 3เลยโอเค
ได้พี่
ชิบหายแล้ว
3 คนนี้กลับบ้านตัวเองครับคืนนี้เนี่ยน่าจะเหลือป้องกันหมาป่าแล้วก็ชาวบ้านอีกหนึ่งคนนะครับ เข้าบ้านครับเข้าบ้านครับ
โอเคครับ
รอบนี้จะแพ้ชนะอยู่ที่คนป้องกันเท่านั้นนะครับว่าเขาจะสามารถป้องกันถูกกับหมาป่าหรือเปล่า
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยว time set night อู้เกลียดไว้เฮียกูไม่ได้เล่นเลยสัส เฮ้ย
เอี้ย
กู
แล้วใครฆ่าจ่าเทพคนแรกอะ
ไอ้ตามไอ้ไม่ได้ไอ้พวกมึงเขียนไปนะเดี๋ยวกูจะคุยกับ ยูโน่พี่ยังไม่ได้ดูเฉลยนะเว้ยแต่กูสงสัย
โอเค
เออ
คนเนี้ยอย่าพูดนะอย่าพูดนะ เนี่ยกูว่า 100%
ใช่ผมก็สงสัยคนนี้แหละ
โอเคทุกคน น่าจะเรียบ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1กำลังจะเช้านะครับ
ได้ครับ
เช้าแล้วครับ
ครับผ
โอเ
ออกมาเลย
มสวัสดีครับ
ค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ครับ
เรากำลังจะรอเวลานะครับ ว่าหมาป่าอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะ
โอเค
เราต้องรอ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวไปนึงกูเช็คก่อน
ขนส่งมวลชนก่อนเราต้องรอ
โอเค
เหี้ย
ขนส่งมวลชน
คนส่งช้าจังวะ
คนสู่มวลชนว่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอฟเอส
ฟัง1 2 3เปิดได้
ว้าว
เฮ้ยกันได้
พวกคุณน่าจะรู้แล้วนะว่าใครเป็นถ้าพวกคุณโหวตไม่ถูกแล้วก็คือพวกคุณแพ้แล้วตอนเนี้ย
กันได้
โดนนะครับบอกไม่ถูกโดนนะครับ
บอล ไป <chuckles> บอล
ไม่ใช่ผมไอ้ไทม์ไอ้ไทม์
ไอ้เท้าเหรอไอ้เท้าเหรอ
ไอ้ไทม์ ไอ้ไทม์เชื่อผม
ชัวร์เหรอเจ้า
ชัวร์
พี่เอกเหรอ
<chuckles>
ไอ้ไทม์ชัวร์
เออเอาเลย <chuckles> ถามไป
เอาไงดีวะ
ไอ้ไทม์
ถาม
มึงแหละเอาไงอ่ะมึงอ่ะไปขึ้น
ถามเป็นเสียง
เอ้ยผมจริงเหรอ
ไป
<chuckles>
อ่ะจริงดิ
ขึ้นไป
<laughs>
มึงฆ่าพี่มึงคนแรกทำไม
<chuckles>
เขาดูออกจะฉลาดสุดๆแท้
ไป
ม่อนเป็นไรครับ
ชาวบ้านครับ
ๆเฮ
เฮ้ยไอ้ทำไม่ดอก
้ย
เอ
พลาดว่ะเฮีย
อ
ผมบอกแล้วไม่ใช่ไม่ทำเหรอ
ไม่เอ้ย
เฮ้ยทำไม่ดอกไอ้เหี้ย
ก็เราแบบ ไม่คิดว่าพี่เอกแกจะกันน่ะโอ้โหเฮ้ยโอ้โห
กูนึกว่าไอ้ม่อน เฮ้ยรอบสองรอบสองเอากระดาษกลับมาใส่เอากระดาษกลับมาใส่
เห็นพี่เอกแกแบบเห็นพี่เอกแกเขียน
โอเคครับโอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชื่อแกไป รอบที่แล้วแบบไม่คิดว่าจะเขียนต่อ
อะไรพี่
เดี๋ยว ม่อนบอกม่อนชาวบ้านแล้วม่อนกันพี่ได้ไงใครกันพี่
อ้าว
กันจากรอบที่แล้วก็ผมไง
พี่เป็นชาวบ้าน
อ้าว
เอ้า มาจากไหนอะนั่นแหละ
อันนั้นกล่องผมนะ
ใครเป็นคนกันพี่
เดี๋ยวมึงไม่มีใครเอาออก
คนกัน
<laughs>
อ้าวแสดงว่าไม่มีใครเอาออกงั้นผมก็ชนะครับน้อง
อ้าว
ๆผมชนะครับ
อ้าว
เออว่ะ
ผม
อ้าว
มานี่เลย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 
อ้าว อ้าวเฮีย อ้าวเฮียเฮียเกมมันยาวอ่อนเฮียเกมมันยาวอ่อน
บายบาย
ไป
ทีวีไปก่อนไหมน้องกูไม่ได้พูดเลยเนี่ย
<laughs>
เลือกเลย
เอาเงียบ
ไปใครต่อใครต่อ
ไอ้ยูโน่ไปพี่เอก
โอ
อายุ
ผมต่
้
การไปที่
อ
ไอ้กูมึงอย่าเพิ่ง
เฮีย
<laughs> เออลัดคิว
ไหนเขาดูหน่อยสิ
อืมโอเค
เดี๋ยวกูเช็คก่อนในนี้เคลียร์ไปยัง
เช็คแล้วเช็คแล้ว
หมดแล้วนะหมดแล้วนะเฮ้ยผมบ้านเดิมครับผมบ้านเดิม
กลับบ้านครับกลับบ้านครับ
อ๋อเปลี่ยนเลยเปลี่ยน
มาครับมาครับ
มาเดิมมาเดิม
หลังครับเปลี่ยนหลัง
บ้านเดิมครับบ้านเดิม
มาเดิมครับผม
เปลี่ยนหลังครับเปลี่ยนหลัง
โอเคครับเข้าบ้านแล้วอยู่นิ่งกันนะครับทุกคนอย่าเดินนะแต่หันซ้ายหันขวาได้เดี๋ยวกำลังจะมืดนะครับกำลังจะทำ
ได้ครับ
day นะครับ time set night ปึ๊บโอเคตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาของนั่นแหละพวกมึงก็น่าจะรู้อ่ะกูจะเงียบประมาณสัก5
ขอยัง ขอยัง
วิแล้วกัน
อุ้ยมีลิงด้วยเหรอ
เอ้า
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รีบแปลงร่างแล้ว
ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังนะแต่กูนับก่อน10 9 3อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะกำลังจะเช้านะครับ time day เช้าแล้ว
เฮ้ย
โอ้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าพี่เอกรอบเนี้ย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เฮ้ย ผมอุตส่าห์สร้างบรรยากาศคุณมาบอกว่าผมได้ยังไง
เอ้ย
เฮ้ย
ตอนกลางคืนผมก็
ไหนไหนไหนมายังอ่ะเอายัง
ไม
คืนผ่มก็สร้างบรรยากาศ
ใครเป็นใครระวังนะเครื่องนี้รออยู่นะ
ไอ้เหี้ยคือดีอีกแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้ผมตายฟรีไปรอบหนึ่งอ่ะเฮ้ย
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดกล่องพร้อมกันนะ
ได้ครับ
3 เอ้ยเดี๋ยวกูหยิบออกเองนะ
ครับ
ได้
เดี๋ยวมันจะได้ไม่หลง3
ได้ครับ
2 1เริ่มเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยป้องกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ว่ะป้องกันได้ว่ะเจ้า
ว้า ว
เฮ้ยพี่เอกโดนฆ่าครับแต่ว่าคนป้อง
เฮ้ย แม่นจัดอ่ะ
พี่เอก
กันพี่เอกครับทุกคน
เฮ้ยโคตรแม่นเลยว่ะการเลียน
หุย
หมั่นไส้พี่เยอะจังวะ
อ่ะเฮ้ยเป็นไปได้ไงวะเฮ้ย
เป็นไง เชี่ยมันโคตรโปรดอ่ะ
เออ
เฮ้ยดูนะไม่คือเกมเนี้ยกูพี่เอกไม่ได้เป็น1,000,000%แล้วล่ะเพราะมันฆ่าพี่เอก
เออใช่
ใช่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 
ตัดช้อยพี่เอกไปเลย
เราไม่สามารถฆ่าตัวเองได้ใช่ไหม
เอาไม่ใช่ฆ่าตัวเองทำไมล่ะ
อะไรนะ
เอาแบบเผื่อป้องกันเราไงอะไร
ทำไม่ได้
ไม่
เงี้ย
ป้องกันตัวเองได้แต่ฆ่าตัวเองไม่ได้ดิ
เอาแบบฆ่าตัวเองได้ไหม
เออฆ่าตัวเองไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
มึงจะทำเพื่อ
ไม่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  ทำไมไทม์อยู่ๆก็พูดอะไรขึ้นมาไร้สาระมากเลยอ่ะ
อืม
มาดู
พี่
ถามเฉยๆ
โคตรโลกลักเลย
ขอ
ไง
ด้วยอยู่ๆก็แบบฆ่าตัวเองได้ไหมบ้าหรือเปล่า
พี่ขอ
เออ
พี่ขอเสนอให้โหวตไทม์เพราะว่าไทม์ยังแค้นพี่รอบที่แล้ว
แบบสมมติว่าไอ้นี่ไง
<laughs>
พี่ขอเสนอไทม์
เอ้ยเอาผมเหรอ
กูไอ้พอนะกูไม่รู้หรอกแต่กูว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมันตะกุกตะกักเมื่อกี้
เออ
อ่ะได้มาดิมามา
เสียงไอ้ทำ มันดูแปลกๆอ่ะ
มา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 
อ่า
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
ทุกคน เป็นใจไหมล่ะเอ็ดยูโน่
เอาโหวตก่อนโหวตก่อนโหวตก่อนใจเย็น
เอาเลยเหรอ
โหวตก่อนเราต้องโหวตก่อน
ๆเฮ้ยคุณมีข้อแก้ตัวไหมครับคุณไทม์ลงมาก่อน
นี่ครับ
ยูโน่ยูโน่ลงมา
ผม ไม่มีครับไม่มีอะไรเลย
เฮ้ย เอา
เอา
อ้าว
ไม่ได้โหวตเลยอ่ะ
คุณ
อ้าวยังไม่ได้โหวตเลย
เฮ้ยมึงอย่าใจเย็นดิเขายังไม่ได้โหวตเลยไอ้เหี้ยนี่เอากลับมา
เอาโทษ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 
ขึ้นมาก่อน
อารมณ์มันเร็วอารมณ์มันเร็ว
ยังไม่ตายยังไม่ตายเมื่อกี้กำลังบินขึ้นมา
โอเคโอเคโอเค
เมื่อกี้แค่จินตนาการ
โอเคโอเค เอาฟังนะ
อ่ะผมบอกแค่นี้นะใครที่สงสัยนะ
กูให้ทำตาย
อ่า
นะ
หัวไทม์ครับ
อ้าวสองแล้วพี่โหวตไทม์ด้วยครับ
เออ
ผม
สาม
ผม skip ได้ไหมครับ
โอเคครับงั้นผมไปแล้วครับผม
เฮ้ยอ๋อทีวี skip
ผมโหวตยูโน่
อ้าว
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องกี่เสียงอ่ะมันต้องสาม
อ่า
ไม่
สาม
เสียงเนี่ย
สามเสียงแค่นี้ก็ได้แล้วเนี่ย
สามได้สามแล้ว
มันต้องสามเสียงเราสามคนใช่ไหม
ใช่
อืม
โอเคไอ้ไทม์
ลาก่อน
ม่อนสามครบแล้วปล่อยมันไปตาย
ลาก่อนไอ้โง่ ไอ้ทำเป็นไร
ให้ผมเปลี่ยนโลเถอะไอ้เหี้ย
อ้าว
จริงเหรอเนี่ยไอ้ไทม์เป็นไร
อ่า
ผมเป็นป่าป่า
โอ
เรียบ้ร้อย
ยทำ
แม่ง
จบไวเลย
เป็นโลเดิมเลยเอ้ย
กูบอกแล้วไอ้ไทม์มันตะกุกตะกักกูบอกแล้ว
เออ ไอ้ทำตะกุกตะกักตลอดเลย
เบื่อไม่อยากเป็นหน้าหมาป่าเดี๋ยวแม่ง
เฮีย ส่วน
เอาเขาเล่นปิดทำไมเขาเล่นเป็นติดต่อกันวะน่ะ
ส่วนกูอะคนกูอะ
ผมชนะผมรอบเดียวก็พอแล้ว
คนป้องกันในน้อง
ไอ้ม่อน
ก็แค้น
ไม่กูรู้อยู่แล้วว่าไอ้ม่อนต้องเป็นคนกันแน่เลยเพราะตอนมันกันได้มันพูดแบบเฮ้ยเห็นหรือเปล่าแบบเหมือนอวดว่าตัวเองเก่งอะ
คือตอนแรก
รู้ตัวเก่งกว่าเดียวเลย
นะผมกะจะฆ่าไอ้มอนเว้ยแต่แบบเฮ้ยสงสารมันเดี๋ยวมันต้องมาบินดูอีก
ไอ้เหี้ย
โอเค รอบสุดท้ายเมื่อกี้ไทม์เป็นหมาป่าเนาะไทม์ตายไปแล้ว
เฮ้ยขอร้องล่ะ อย่าเป็นหมาป่าเลยขอกดก่อนได้ไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่ไอ้ไทม์ไปกดคนสุดท้ายก็ได้นะ
ไอ้ยขอคนแรกเหอะ
เออ
เดี๋ยวพี่สลับการ์ดก่อนพี่สลับการ์ดก่อน
ข้อแรก
เออสลับเลยสลับ
มันแล้วแต่
ต้องสลับกันด้วยเหรอ
เลย
สลับมั่วๆก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ขออย่างเดียวอย่าเป็นหมาป่าอีกเลย
ปุ๊บ
อ่ารอบนี้เดี๋ยว
เป็นคนป้องกัน
เออ
พี่เป็นคน
โอเค
ก็ได้อ่ะ
สุดท้ายเอง
เอาเลยไทม์
อ่ะนะอ่ะนะ
ทีวีต่อเลย
โอเค
พี่
เดี๋ยว
เวงป้าบเขาให้
ยา
มา
เฮียของดีของดี
ได้
อะไรวะเนี่ย
โอเค
โอเคครับ
ได้นี่เฮ้ยทำไมพี่เอกมันเงียบวะมึงว่า
เอ้ยทำไมพี่เวฟโบยอ่ะ
เว้ยไม่กูแค่สงสัยปกติเขาพูดนะ
ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอก
ปกติพี่เอกพูดเยอะนั่นแหละ
ผมไปละ
ไปแยกย้ายเข้าบ้านดีกว่า
ผมเข้าบ้าน
ย้ายก่อนดีกว่าครับ
นี่มึงสลับบ้านกันตลอดเลย
มันจะน่าเบื่อไปนะ
นี่
นี่มันน่าเบื่อไปนะ
เอ้ยช่วยผมด้วยครับพี่
ไหนโอเคมืดแล้วนะครับใครที่เป็นหมาป่าคนป้องกันสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ
เล่น Minecraft ดีกว่า
ได้กูจะเงียบก่อนนะประมาณ5วิแล้วก็เดี๋ยวกูนับถอยหลังนะ
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งตี
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
9
เออ
8
เออ
7
ก็พี่เอกกันแล้ว
5 4 3 2 1 0เดี๋ยวอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
โอเคครับ
ไปเลย
ทำ day นะ time set day ปรับออกจากบ้านได้ครับทุกคน
วันนี้นอนเต็มอิ่ม
เฮ้ยพี่เอกลอยได้เมื่อกี้พี่มันลอยไป เฮ้ยมันลอย
ว่าแปลกๆ
เป็นพระเป็นพระ
อ๋อครับยืนครับยืนครับยืนครับ
ยืนครับ
ไม่รู้ว่ามายังนะครับรอก่อนนะครับ
ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย
ขนส่งมายังครับ
ไอ้เจนทีส่งยาเลยวะ
ขนส่งมายัง
เราต้องรอผลขนส่งก่อนนะครับเอาละ3 2เปิด
เฮ้ยขอบคุณมากครับโอ้โหใครป้องกันผมเนี่ยขอบคุณจังครับ
ยูโน่ตายยูโน่ห้ามบอกตัวเองนะถ้าโดนหมาป่าฆ่าตายอ่ะ
ได้พี่
โอเคยูโน่ตายอ่ะกูเอานี้โยนทิ้งก่อน ป้องกันไทม์แล้วก็
ขอบคุณมากครับ
ป้องกันท
แบบนี้กูว่ารู้ละใครเป็นการเนี่ยเนี่ย
ไอ้ไทม์ตาย
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ำตายกูเหี้ยเลย
ยูโน่
รอบเนี้ยกูตาย
ยูโน่ตาย
ผมรู้แล้วว่าใครเป็นการเดียนอ่ะแต่ผมยังไม่รู้ว่าใครเป็นหมาป่า
แล้วใครเป็นการเดียนอ่ะ
ใครเป็นการเดียนอ่ะน้องคิดว่าใครเป็นการ
ใครเป็นการเดียนนะครับ
ถ้าพูดเลยหมาป่ามันจะฆ่าไหม
เฮ้ยเราก็เสนอไงว่าเอ้ยเขาอาจจะไม่ใช่ก็ได้
เฮ้ย
เอ้ยบอกได้ไหมครับ game master บอกได้ไหมครับแบบว่าเอ้ยผมคิดว่าคนนี้เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
game master ใช้ความคิด
ได้มันคิดได้ว่าใครเป็นอะไรแต่ว่าเราจะบอกว่าเอ้ยกูเป็นเอ้ยอะไรไม่ใช่คนนั้นอันนี้ไม่ได้
ผมบอกเลยนะ
กูสงสัยอะได้
ผมบอกเลยนะ
ว่า
ผมสงสัยทีวีเว้ย
ว่าเป็น
อันนี้สงสัยเป็นอะไรเป็นคนป้องกันเหรอ
สงสัยเป็นหมาป่า
อ๋อ
เพราะว่ารอบเนี้ยมันเงียบแปลก
ๆมันแต่มันเงียบทุกตาย
ๆแต่คราวก่อนมันยังพูดยังคุยอยู่เลย
เออกูว่าไอทีวีมันเงียบเกินไปอ่ะ
มันเก่งเว้ยตอนเนี้ยตาเนี้ยมันเก่งเว้ย
น้องมันเล่นไม่เป็นน้องมันเพิ่งบอกเรา
มึงไหวไหมล่ะ
ผมง่วงพี่
เอ้ย
ผมง่วงพี่ไม่ไหวแล้ว
แปลกๆแล้วเอาไงอ่ะ ผมสงสัยทีวีว่ะ
ผมว่าคืนนี้ผ่านไหมผม skip
พี่ skip
หลวไอ้เหี้ยเราจะเสียคืนนึงฟรีเลยนะเว้ย
อยู่ที่เว็บอะเว็บจะเอาไง
คือ
มันเสียคืนนึงเลยเว้ยพี่
ไอ้พวกพูดแบบเสียคืนนึง
ถ้าเกิดว่าคนป้องกันมันไม่แม่นเหมือนเราแล้วอะ
เหี้ย
พี่เสนอ skip
อ่ะผม skip
ส่วนสองแล้ว
เพราะมันยังเหลือหลายวันอะ
เอออ่ะ skip ก็ได้ปะเออ
เอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวคลิปไม่นานนะครับ
กู
เออ
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้พูดอ่ะแม่งไม่เป็นสีสันให้คลิปกูเลยโหวตไอทีวี
ไอ้คนเหี้ยอะไรยังไม่โหวตมา
เออโหวตทีวีเออใช่โหวต
ไม่ได้เพราะว่าไอทีวี
เอาโหวต ไปขึ้นเขียง
ต้องโหวต
ทีวีทีวีขึ้นเขียง
skip 3
โอเค
กูมึงจำไว้นะมึงไม่เชื่อกูมึงไม่เชื่อกูไอ้เอ้ยจบแล้วเฮ้ยไอเอาออกแล้วเนาะเอาออกแล้วนะ
ออกแล้วมั้ง
โอเคเดี๋ยวจะทำ set night นะครับ time set night บึ๊บก็ทำแล้วแต่นะครับจะทำอะไรกันก็ทำนะครับ
ได้ครับ
ไอ้ยูโน่มึงพูดดิมึงเป็นมัคคทายกแทนกูดิ
ตายโยกเหี้ยเลยเป็นกองกำหมู่บ้านเหี้ย
เป็นปะเนี่ย
นะครับก็คืนแล้วนะครับก็คืนแล้วนะครับ
พูดสิหมาป่าการเดียนทำอะไร
ไอ้หมาป่าครับเชิญเลยครับตอนนี้
โอ้เกม
การเดียนครับการเดียนการเดียนเลยครับ
ว่าแล้วไอ้เหี้ยทำไมช่องมึงไม่ดังสักที
ไอ้ยี่มันพูดเลย แม่งเหมือนลุงอบตแถวบ้านกูเลยอะ
เฉากล้วยครับเฉากล้วย
ประกาศงานวัดครับพี่น้อง
ถอยหลังดินับถอยหลังดิ
นับในใจก็ได้ลูก
6
เดี๋ยวไว้มันนับออกเสียงกันดีแล้ว
5
เดี๋ยวคลิปจะได้ไม่เงียบ
4 3 2 1
เดี๋ยวจะทำดีนะ
จะทำดีก่อนครับ
อุ้ย
ออกได้ครับออกได้ครับ
สดชื่นจริงเลย
เราบอกเสร็จแล้ว
เล่นเราบอกเสร็จแล้วไอ้เนี่ยมันพูดแล้วมันพูดแล้วเนี่ย
ไม่ปกติมันไม่พูดนะแต่พอสงสัยมันพูดเลย
ใช่ไหม
ดูน่าแปลกใจ
มันพูดเลยอ่ะ
อ้าวได้ว่าโอ้ไม่วะละละละออกไตออกไต
ออกแล้ว
ว่าพี่
ยูโน่สามารถคลิกขวาดูได้นะว่าในกล่องมีมันมาหรือยังเพราะว่าพวกพี่ยังคลิกไม่ได้
เอามาแล้วมาแล้วมาเตรียมพร้อมนะพี่
เอามา
3 2 1กด
เฮ้ยผมตาย
เฮ้ย
โอ้
ทำไปแล้ว
ลาก่อน
กูว่าไอทีวี
เสนอทีวีครับเพราะว่า
เสนอทีวีเพราะว่าไอ้ทามคือคนที่สงสัยไอทีวีคนแรกแล้วไอ้ทามก็ตาย
น่าสงสัย
แล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันพลิกอ่ะมันแบบพลิกแพลงแล้วกลายเป็นพี่เอกแทนอ่ะ
ว่าพี่เอกไม่ใช่กูรู้จักเขามานานว่าเขาไม่ใช่เขาออกไลน์แบบเนี้ย
ทำไมอ่ะปกติมันต้องเป็นยังไงอ่ะผม
ไม่ถ้าเขาเป็นนี่เขาไม่พูดกับมึงหรอก
<laughs> มันโอยแล้วเนี่ย
ถ้าเขาไม่เขาจะพูดไม่มั่นใจแล้วเขาก็จะไม่แบบโวยอ่ะไม่อันเนี้ยแล้วรอบแรกอ่ะถ้าเขาเป็นเขาจะไม่บอกให้ skip หรอก
อ่ะ
เออกูเลยคิดว่าพี่เอกอ่ะไม่ใช่ว่าไอทีวี
ไอทีวี
100%
แต่มันโอยแล้วนะโอย
มึงฟังกูนะมึงฟังกูนะไอ้บ้าดูกูเดี๋ยวไปกูไปหาทูบก่อน
ทูบ
อัญเชิญ
เฮีย
ไอ้ไทม์ได้ยินแล้วก็อยากจะบอกว่ากูจะล้างแค้นให้มึงไอ้ไทม์
เอ้ย
กูส่งไปหาละกูว่าไอทีวีอ่ะกูโหวตเลยกูโหวตไอทีวี
โหวตค่าทีวีครับ
หนาวเหลือเกิน
ทีวี
เลมอนเลมอน
ทีวี
ตายก็ได้ครับตายก็ได้ครับ
ถ้าเกิดมันไม่ใช่อ่ะประเด็นน่ะ
กูมั่นใจเลย
ไปทีวี แล้วก่อน
ทีวีเป็นไร
ชาวบ้านครับ
เอา
เรียบร้อยเรียบร้อยนะอันนี้
เอาแล้วอย่างนี้คนป้องกันจะป้องกันยังไง
เฮ้ยเป็น game master ช่วยหน่อย3คน
เอ้า
เฮ้ยเป็น game master ช่วยหน่อย3คนหน่อยเฮ้ย
ช่วยไงช่วยไง
ได้เวลากลางคืนแล้ว
คนป้องกันจะกันใคร
เข้าบ้านกัน
ไอทีวีมึงไม่ตู้แย้งอะไรหรือว่า กูคืนชีพมันมาด่าได้ไหม
ชีพมันด่าวันนี้เลย
เอา
จุดทูบจุดทูบจุดทูบเรียก อ้าวกลางคืนแล้วเซตเวลาด้วยครับ game master เดี๋ยวพี่เป็น game master ให้
เกม master time game master ไอ้ของในกล่องออกยังอ่ะ
เดี๋ยวออกให้
เอาออกแล้วครับเอาออกแล้วครับตอนนี้มืดแล้วนะครับ
กลางคืนแล้วเอ้า เดี๋ยวจะอธิบายนะครับ
นะครับ
guardian นะครับกับ
เลือกป้องกันดีๆนะครับ
ช่วยกรุณาเซ็นชื่อลงไปนะครับว่าใครอยากให้ใครมรณภาพหรือว่าอยากป้องกันใครนะครับ
รอบนี้ถ้าป้องกันไม่สำเร็จนี่ตายแล้วนะครับ
นี่กูจะไปอยู่กับไอ้ไทม์แล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะเริ่มนับ10นะครับ10
สรุปพี่กลายเป็นมัคคณายกแทนแล้วเหรอ ไอ้เหี้ย พี่เอ๋ไม่ขับอากาศมา
3 1
ไอ้พวกนี้ตายไปก็ไม่พูดอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยคนอยู่พูดคนตายเงียบ
เอาแล้วครับ
เช้ายังอ่ะโอเคเช้าแล้ว
เช้าแล้วครับ
สาธุสาธุ
ไปดูว่า
อย่าเป็นข่อยอย่าเป็นข่อย
อย่าเพิ่งนะรอก่อนรอก่อน
มาแล้วนะครับผมบอกเลยว่ามาแล้วมาแล้วครับผม
เอามาแล้วมาแล้ว
ครับ
นับหน่อยครับ game master ครับ
2 1เปิดได้ครับผม
เฮ้ย
โอ้โหการเยี่ยมโอ้โหป้องกันสำเร็จนะครับผมเยี่ยมไปเลย
ถือว่าแม่นนะอันนี้ถือว่าแม่นนะครับ
สุดยอดไปเลยครับผม
ว่า
ฟังนะกูอ่ะไม่ได้เป็นแล้วล่ะ 100% อยู่ที่พวกมึงสองคนแล้วล่ะว่าจะโน้มน้าวกูยังไงแล้วหาข้อมูลมาให้กูยังไง
คนนี้หรือเปล่า
พี่
เขาเป็นใครเนาะ
เพราะว่ามอนน่าสงสัย
ก็พี่โหวตผมผมก็โหวตพี่
เออเหลือที่เว็บแล้วว่าเว็บอยากอะไรใช่
เอาพวกมึงโหวตกันเอง
เว็บต้องโหวตว่าใครจะขึ้นตะแลงแก
เชื่อผมป่ะ
โคตรเหี้ยเลย
เชื่อผมป่ะตอนกำลังวิ่งเข้าบ้านเนี่ยอัน
เออ
อ่ะ
นี้ด้วยความที่กูวิเคราะห์นะไอ้มอนมันมองหน้ากูก่อนตอนก่อนมันเข้าบ้านไอ้มอนเนี่ยกำลังสงสัยว่ากูเป็นหมาป่าหรือเปล่า
ครับ เอาแล้ว
อ่ะ
อ้าว
อ้าว
ไอ้มอนเนี่ยกำลังสงสัยว่ากูเป็นหมาป่าหรือเปล่าทีนี้ไอ้มอนเนี่ยก็เป็นคนที่บอกว่าเอ้ยถ้าไม่ใช่ทีวีล่ะถ้ามันพลิกล่ะถ้าเป็นพี่เอกล่ะผมสงสัยพี่เอก คือไอ้มอนยังมีความเป็นห่วงทีวีแสดงว่าไอ้มอนก็ถ้ามันเป็นหมาป่ามันจะมาเป็นห่วงทีวีทำไมอ่ะ
แล้วเหรอ
พี่บอลโหวตใครครับ
ผมให้พี่เอกผมให้พี่เอก
คิดดีๆนะคิดดีๆ
พี่เอก
พี่เอกโหวตใครครับ
นะ
<laughs> พี่โหวตม่อน
เวฟโหวตใครครับ
เดี๋ยวนี่ก่อน
เอ้ย
มอนโหวตใครครับมอนโหวต
มัน
เอาอีก็เขา
ใคร
เว็บ
โหวตกูให้กูโหวตตัวเองทำไม
อ๋อโอเคครับโอเคครับโหวตพี่เอกใช่ไหมครับ
กู
เออ
ไม่ต้องรอไอเว็บต้องรอไอเว็บไอเว็บต้องลงเสียง
มั่นใจ กูมั่นใจเลย
ว่า
สุดท้าย
มองหน้ากูดิเฮ้ยมึงสบตาหน่อยดิ
อ้าวว่า
เว็บจริงๆนะ
มึงพวกมึงหนึ่งในเนี่ยว่าที่จะฆ่ากูอ่ะเนี่ย
เว็บเขาเป็นหมาป่า
เฮ้ยเดี๋ยวรอบแรกใครเป็นรอบแรกใครเป็น
ผมไง
ไอ้ทำเป็นสองรอบเลย
โอ้ยไทม์ว่ะรอบแรก
ตามเป็นสองรอบ
หรือว่าไอ้ม่อนวะ
ไอ้มอนจริงๆไอ้มอนมันคนไม่ดีเชื่อพี่ดิว่าเอ็งจะไปเชื่อหมาป่าแล้วนอนกลางคืนกับมัน
คือ
อยู่ด้วยกันมากี่
อย่างนั้นเหรอ
ผมว่า
ปีนะอยู่ด้วยกันมากี่ปีนะ
ไม่
พี่เอกดูเหลี่ยมอยู่นะ
เขาชอบเฟอร์รี่หรือเปล่า
ไม่ อ่ะมึงเชื่อไหมถ้ากูโหวตปุ๊บอ่ะพี่เอกตายอ่ะไอ้ม่อนวายวายตายวายวาย
ว่า
ถ้ากูโหวตไอ้ม่อนตายพี่เอกสะใจกูดีสะใจกูดี
อ่ะ ไอ้เหี้ยคนเหี้ยเลย
เลือกสิครับเลือกเลือกสิ
เลือกดี
เลือกเลย
เสียงสุดท้ายอยู่ที่
เอ้ย
ไปเร็ว
เอ้า
ขอแสดงความเสียใจด้วย
เออ ผมเป็นชาวบ้าน
ม่อน ขอดูหน่อยขอดูหน่อยม่อนกูไม่เชื่อหรอกมึงอย่ามาโกหกกู
ผมเป็นชาวบ้าน
ชาวบ้านมันจะไม่มันจะชนะแค่ครั้งเดียวจริงๆเหรอวะ
โอ
จะมาเป็นโคตรโก้เลยอ่ะ
้ ย ชาวบ้านหน้าโง่ ชาวบ้านหน้าโง
อยู่ด้วยกันมาเป็น10
่
ปีเลยนะเว้ย
หน้าโง
ไม่
่
อยู่ด้วยกันมาเป็น10 ปี
พี่เอกผมไม่ได้เป็นชาวบ้าน
เขาเป็นการเดียน
เขาเป็นการเดียนรู้
ผมเป็น ผมเป็นคนป้องกันแล้วกูป้องกันตัวเอง
ไอ้เหี้ย
ขนาดมันป้องกันตัว
ผมรู้อยู่แล้วอ่ะ
เออว่ะ
เองมันจะมาโหวตพี่อ่ะคิดดู
ผมคิดไว้แล้วว่าใครเป็นการเดียนอ่ะเออ
เออ
แม่งเอ้ย
โอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผมไปละ
เอ้ย
แต่ครับ